สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์ธนวิทย์ ช่วยบำรุงครับ แล้ววันนี้จะเป็นกีฬาอะไร ทักษะอะไร เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เอาละครับจากครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้การตีลูกแบ็คแฮนด์ไปแล้ว การตีลูกแบ็คแฮนด์จะเกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นในลักษณะที่ลูกครับลอยเข้ามาในมุมนะครับในฝั่งที่เราไม่ถนัด เช่นครูถนัดขวาลูกมาในมุมซ้ายทำยังไง ก็ต้องบิดตีแบ็คแฮนด์นะครับ ในลักษณะภาพที่แล้วคือการตีแบ็คแฮนด์ที่เข้ามาในจุดโฟกัสเลยนะครับแต่การเล่นจริงอย่างที่บอกก็คือเป็นไปได้ยากครับที่ลูกจะเข้ามาในจุดโฟกัสที่เราจะตีเลยนะลูกเข้ามาในจุดโฟกัสที่เราจะตีก็คือตรงปลายเท้าข้างที่เราถนัดนะครับบริเวณนี้เป็นไปได้ยากครับ ลูก ก็ต้องออกหาตัวอยู่แล้วนะฉะนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้การเคลื่อนที่เพื่อที่จะเข้าไปตีลูกแบ็คแฮนด์กันนะว่ามีการเคลื่อนที่ยังไงนะครับไปดูแบบฝึกจากง่ายไปยากเลยครับ ครับในแบบฝึกที่1ครับเป็นการจัดสรีระร่างกายให้ถูกต้องในการเคลื่อนที่ตีลูกแบ็คแฮนด์ครับเริ่มต้นจากท่ายืนครับเหมือนเดิมเลยยืนโน้มตัวไปข้างหน้างอเข่านะครับจับไม้เทนนิสแบบที่เราถนัดนะครับเลือกเอาเลย3แบบจากนั้นพอจับแล้วโน้มตัวไปข้างหน้ามือข้างที่ไม่ถนัดใช้ประคองลูกนี่คือท่าเตรียมครับจังหวะที่1เปิดไม้ออกด้านข้างในมุมแบ็คแฮนด์ครับ จังหวะที่2ก้าวเท้าข้างที่ถนัดเป็นมุม45องศา นะครับจังหวะที่3เดินผ่าน จังหวะที่4ก้าวเท้า นะครับจังหวะที่5ย่อตัวพร้อมสวิงไม้ครับ สวิง มาถึงปลายเท้าข้างที่เราถนัด นะครับจังหวะที่6 follow ยกไม้ขึ้น นะครับดูอีกครั้งครับ เตรียม 1 เปิดไม้ 2 ก้าวเท้า 3 เดินผ่าน 4 ก้าวเท้าจังหวะที่5ย่อตัวสวิง จบที่ปลายเท้าข้างที่ถนัดจังหวะสุดท้าย follow ดึงไม้ขึ้น ดูอีกหนึ่งครั้งครับเตรียม 1 2 3 4 ย่อตัว 5 6 โอเคครับในแบบฝึกที่2เอาแบบฝึกที่1มาฝึกครับแต่ฝึกอย่างต่อเนื่อง เตรียม เปิดไม้ก้าวเท้าเดินผ่านก้าวเท้าย่อตัวสวิงขึ้นไหล่ อีกครั้งนะครับต่อเนื่องเลยเตรียมเปิดไม้ก้าวเท้าเดินผ่านก้าวเท้าย่อตัวสวิง ขึ้นไหล่คราวนี้ทำให้มันเร็วขึ้นครับ เตรียมไปเลยครับเปิดไม้ก้าวเท้าเดินผ่านก้าวเท้าสวิงพร้อมขึ้นไหล่ กลับมาที่เดิมเตรียมเปิดไม้ก้าวเท้าเดินผ่านก้าวเท้าสวิงพร้อมขึ้นไหล่ อีกที่ไปเลยครับอย่างรวดเร็วเปิดไม้ก้าวเท้าเดินผ่านก้าวเท้าสวิงพร้อมขึ้นไหล่ โอเค ต่อไปในแบบฝึกที่3ครับเราจะใช้อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ใช้คือลูกเทนนิสนะครับคราวนี้ลักษณะการตีเราจะเริ่มตีกันอย่างช้าๆก่อนนะครับนะเอามาจากแบบฝึกที่1เลยนะครับดูนะครับเตรียม เตรียมเปิดไม้ดึงมาข้างลำตัว ก้าวเท้า เดินผ่าน จังหวะที่4ก้าวเท้าพอในจังหวะที่5ครับให้เราหยิบลูกเทนนิสออกมานะครับเราดึงมือจากด้านหลังไขว้มาอย่างนี้ปล่อยลูกเทนนิสในลักษณะนะครับ ห่างจากปลายเท้าข้างที่เราถนัดประมาณสัก1คืบนะครับลูกเทนนิสก็จะเด้งขึ้นในจุดโฟกัสเราพอดีนะจากนั้นย่อตัวครับแล้วก็ตีลูกเทนนิสในระดับความสูงประมาณเข่าพอตีเสร็จดันไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วดึงไม้ follow ตาม นะครับดูอีกครั้ง เตรียม เปิดไม้ ก้าวเท้า3เดินผ่าน4ก้าวเท้าพร้อมหยิบลูกเทนนิส จังหวะที่5นะครับปล่อยลูก นะครับ5ตีดึงมือขึ้นเป็นจังหวะที่6ครับในลักษณะนะครับแบบฝึกทั้ง3แบบฝึกที่ผ่านมานะครับเป็นแบบฝึกการประยุกต์นะที่ใช้ใน การฝึกในพื้นที่ที่เรามีพื้นที่แคบนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีแบบฝึกที่4อีกนะครับก็คือการเคลื่อนที่ตีนะครับโดยการเคลื่อนที่ตีลูกจริงเลยที่ห่างตัวนะในลักษณะการเคลื่อนที่ตีลูกจริงๆนะครับก็อาจจะไม่เป็นการก้าวทั้งหมด3ก้าวอย่างที่ครูสอนไปนะครับอาจจะเป็นการก้าว2ก้าวเราตีได้เลยหรืออาจจะก้าวเกิน3ก้าวนะครับ9ถึง5ก้าวอยู่ที่ลักษณะลูกที่เข้ามาหาเรานะครับฉะนั้นเราต้องรู้จักการประยุกต์แล้วก็เอาการเคลื่อนที่นะครับมาใช้ในการตีให้เหมาะสม นะครับโอเคครับสำหรับการตีลูกเทนนิสนะครับด้วยแบ็คแฮนด์แบบเคลื่อนที่ก็จะมีประมาณนี้ครับโอเคครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ